สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมบองเกียรติวิถีคนวิถีชนบท ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ มีความพิสมัยเดินป่าท่องไพร นะครับสมควรที่จะต้องเรียนรู้ต้องทราบ นะครับเพราะว่าถ้าท่านเดินป่าแล้ว ท่านก็ต้องศึกษานะครับศึกษาแล้วก็หาองค์ความรู้ต่างๆเพื่อที่จะ ในการ ออกเดินป่าไปจนไปเพื่อเอาตัวรอดนะครับบางทีบางท่านไม่มีความรู้เลยแต่ออกเดินป่านะครับพอเจอเหตุการณ์จริงๆแล้วเหตุการณ์เฉพาะหน้าซึ่งซึ่งหน้า เราก็ต้องหาทางแก้ไขให้ได้เราก็ต้องหาเรียนรู้ประสบการณ์ที่สะสมไว้ในตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการผูกเปล ถ้านอนป่าคือต้องมีเปลติดตัวการนอนเปลการผูกเปล นะครับผมจะแนะนำว่าวันนี้ การผูกเปลซึ่งหลายๆคนอาจจะมองข้ามว่าไม่สำคัญนะครับจะผูกยังไงก็ได้แบบจะผูกแบบไหนก็ได้แต่จริงๆแล้ว เรื่องเล็กๆแบบนี้นะครับไม่สมควรที่จะมองข้าม เรื่องการผูกเปลเรื่องง่ายๆ บางคนอาจจะว่าไม่สำคัญแต่จริงๆแล้ว บางอย่างนะครับที่เราจะเข้าไปนอนป่าเราทำทำยังไงจะอำนวยความสะดวกให้เรามากที่สุดและก็ปลอดภัยที่สุด สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับในการ ผูกเปล นะครับไม่มีใครคิดหรอกนะครับแต่ผมคิดและตามประสบการณ์ของผมที่เดินป่ามาหลายสิบปีแล้ว นะครับคือการ นอนเปลผูกเปลนะครับ ซึ่ง การผูกเปลตามความเข้าใจของนักเดินป่าก็คือจะผูกยังไงก็ได้ให้แต่มันอยู่ อันนี้ตามตามความคิด อาจจะผูกแบบนี้อาจจะผูกยังไงก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ การผูกเปลจะมีเทคนิค ในการผูก ทำไมเช่นนั้นนักรบที่ออกเดินป่านะครับถ้ามีเหตุการณ์ฉุกละหุกขึ้นมา ถ้ามัวเวลาเสียเวลามาแก้เปล มามัดเปล มันก็อาจจะไม่ทันการนะครับ ฉะนั้นผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการผูกเปลง่ายๆมัดเปลง่ายๆนะครับ หนึ่งก็คือเปลมันมี เชือกอยู่สองเส้นแล้วใช่ไหมครับ นะครับ อันดับแรกก็คือเราใช้เชือกมาพันรอบต้นก่อนแบบนี้ นะครับ พันรอบต้นเสร็จ เราก็อ้อมมาข้างบนใช้เชือกมามาข้างบน แล้วก็ อ้อมมาข้างล่างนะครับมาข้างล่างอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วหลังจากนั้น เราก็เอาปลายเชือกมาสอดเข้ากับ ตรงนี้นะครับช่องว่าง นะครับช่องว่างที่เป็น ช่องว่างระหว่างเชือกสองเส้นตัวนี้แล้วเราก็รูดเข้า นี่นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วแค่นี้เอง นี่เวลาเวลาเราจะแก้ถ้าเราจะแก้เชือกเราก็แค่ดึงปลายเชือกตรงนี้ เรียบร้อย ง่ายไหมครับ บางคนอาจจะเคยไปนอนแล้วก็มีความปัญหาในการความยุ่งยากอาจจะมัดแบบนี้ มัดแบบนี้ มัดแบบนี้ จริงๆแล้วแล้วเราจะมัดยังไงก็ได้ แต่ว่าถ้าเรามัดเงื่อนตายแบบนี้ ถ้าเราจะแก้เชือกออก ต้องเสียเวลาบางทีน้ำหนักเราเยอะๆจะทำให้เชือกตัวนี้มันรัดแน่น นะครับรัดแน่น นี่นะครับ เอาเชือกมาพันรอบก่อนนะครับมาพันมาพันรอบต้นไม้ ที่เราจะ ที่เราจะนอนนะครับ เอาเชือกมาพันรอบ พันรอบเสร็จเอามา เชือกมามาพัน วางทาบข้างบนนะครับ แล้วก็ดึงเชือกข้างล่างมา อ้อมอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ ดูช้าๆคงจะเข้าใจนะครับ แล้วก็เอาปลายเชือกทั้งสองนี้นะครับ เข้าไปในระหว่างเชือกสองเส้นที่เราพันอ้อมแบบนี้ นะครับแล้วก็ดึงตรงนี้มา แล้วก็ให้เหลือปลายอยู่นะครับแล้วก็รูด ทีนี้ก็ใช้การได้แล้ว นี่นะครับมั่นคงด้วย นะครับ แน่น แบบนี้แค่นี้เองครับ แล้วอีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาเชือกมาทาบด้านบนนะครับ นะครับแล้วก็ เราเกี่ยวมาข้างล่างอีกนะครับ แล้วก็สอดปลายเชือกเข้าระหว่าง ระหว่างร่องเชือกสองเส้นนี้นะครับ นะครับนี่แค่นี้ แล้วก็รูด นี่นะครับ เสร็จแล้ว แน่นมาก ครับ สำหรับข้อแนะนำในการนอนป่าผูกเปลนะครับหรือว่าเราจะนอน ในป่านะครับอันดับแรกที่จะต้องพิจารณา เคล็ดลับเล็กๆเพิ่มเติมนะครับก็คือ หนึ่ง ที่เราจะนอนนั้นต้องปลอดภัย ก็คืออาจจะไม่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้ หรือมีต้นไม้ใหญ่ เราหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็อย่ามีไม้ผุ ครับไม้ที่เป็นกิ่งแห้งไม้ผุที่อยู่ข้างบนนะเพราะว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุมันเกิดได้ขึ้นได้ทุกเวลานะครับและสองก็คือ ข้างล่าง ข้างล่างเปลที่เราจะมัดนะครับเราต้องดูให้ดีไม่มีไม้แหลม ไม่มีก้อนหิน นะครับไม่มีสิ่งกีดขวางหรือว่าของแหลมๆอยู่ข้างล่าง เพราะว่า ถ้าเปลเราขาดหรือเปลเราหลุด นะครับอาจจะทำให้เราเกิดบาดเจ็บขึ้นมาได้ นะครับซึ่ง อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับ จากประสบการณ์ของผมเองซึ่งหลายๆท่านก็มีเทคนิคหลายๆอย่างแต่ละคน นะครับตามประสบการณ์ตามความรู้ของแต่ละท่าน นะครับซึ่งคลิปต่อไปนะครับถ้ามีเวลา ผมก็จะมาแนะนำอีกนะครับว่าเรานอนยังไง เราทำยังไงที่เราจะเดินป่าและปลอดภัยและก็มีความสุข นะครับ สำหรับการผูกเปลเนาะถ้าไม่เข้าใจก็ให้ท่านย้อนดูหลายๆครั้งซึ่ง นะครับ ถ้าเราผูกยากผูกเงื่อนตาย ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินมานะครับถ้าเรามัวแต่มาแก้เปลแก้ไม่ได้ ไม่ทันนะครับฉะนั้นถ้าทำวิธีที่ผมบอก นะครับแก้ผูกง่ายแล้วก็แก้ง่ายด้วย วิธีนี้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ สำหรับเพื่อนพ้องที่ชอบพิสมัยในการเดินป่าก็ นำไปปฏิบัติได้ไปใช้ได้ เพิ่มเติมเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับในการผูกเปลนอนนะครับ ถ้าเราจะนอนจริงๆนะครับแต่ถ้านอนเล่นๆชั่วโมงสองชั่วโมงอันนั้นไม่เป็นไรชั่วครั้งชั่วคราว แต่ถ้าเราจะนอนกลางคืนค้างคืนนะครับนอนทั้งคืน ก็คือถ้าเราจะผูกเปล อย่าให้เปลมันสูงข้างใดข้างหนึ่ง นะครับ ให้ให้มันเท่ากันทั้งสองข้าง และก็ข้อควรระวังคืออย่าให้ส่วนหัวนั้นสูงกว่าส่วนขา ถ้าเราจะนอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าถ้าส่วนหัวสูงสูงกว่าส่วนขา จะทำให้เราปวดหลัง ถ้าส่วนขาสูงกว่านิดหนึ่งไม่เป็นไรเวลาเรานอนแล้วเราจะนอนหลับ นอนสบายด้วยนะครับนอนหลับสบายแล้วก็ ตอนเช้าเราจะไม่ปวดหลังอันนี้เป็นลองดูนะครับอาจจะไม่จริงเหมือนที่ผมว่าก็ได้นะครับท่านลองดูนะครับ ค้นหาตัวเองให้เจอนะครับ และทำที่สิ่งที่เราค้นเจอให้เป็นรูปร่างขึ้นมา และชีวิต จะเต็มร้อยและมีความสุขนะครับ